สบายดีเด้อ ฮัลโหล ฮัลโหล น้องบิวอยู่ไส น้องบิวบ่อยู่บ่ ไปโรงเรียนแล้ว โอ้ คือเย็นแท้นี่
เย็นจ้ะ
เอ้า เสียงอยู่ไสซั่น อ้าว อยู่นี่ อันนี้ โอ้ย โอ้ เพิ่นอยากอ้างแอร์เพิ่นนะเนาะ สบายดีก่อน เอดี้ สบายดี เอดี้
ดีปะ
อีหล่าไปไสมา อีหล่าไปไสวานนี่ฮะ โอ้ ไปกรุงเทพฯ พุ้น ยังพอเนาะ แม่มาบ่เห็นอีหล่านี่ อีหล่าคือไปกรุงเทพฯป้าแม่ บ่อัดมันสิเย็นบ่
แม่ขี้ฝุ่นนะ คืนนี้ทำความสะอาด
เอ้า
เรียบร้อยแล้ว มาใส่
โอ้ยเธอ แม่สิอึดขี้ฝุ่นเนาะ โอ้ย ฉันรำคาญถุงนี่เด้
นี่ว่าใครนกกระต้มมีวันที่ต้ม
หกหูหกตากู
น้ำมันตีลูกสาวอะนะ
เฮ้ย ไข่นกนะ โอ้โห ขนมบ่นั่นน่ะ
ไข่ลูกสาว ไข่ลูกสาว
ไข่ลูกสาว
นกกระทา
กินไข่ลูกสาวบ่
แม่น
โอ้โห
ไข่น้ำจักนกกระจอกเทศจัก
อะไร
เบิ่งหา
โอ้โห เขไปจัก
เนี่ย
ไข่เขไปจัก
ไข่แข
บ่แม่น
มัดผม
คือเห็นรูปมันอยู่กี่นี่
เห็นรูปมันสิ
รูปหยังลูก
อยู่ห้าง
ห้านไผ
แม่อัน
ว่าจะแจก ว่าจะแจก ว่าจะแจก
กินวะ
เอามาให้มันแซ่บ กินเบิดบ่ บ่ให้แม่กินเบิดบ่ รีวิว
เอาลูกจับดี ลูกจับดี
อ่อนบ่ลูก บ่ให้แม่กินมันดู อยู่โต๊ะนะ ยังอยู่
มันเป็นของกู
ขนมยังโลนะ
ขนมเวียดจ้ะ
ก็ขนมเวียด มันเป็นของกู
ขนมเวียดบ่ยาก ขนมเวียด
บัดพื้นมาได้บ่ แล้วบาลีไปแล้วบ่มื้อนี้
ไปไหน
เอาไปเฮ็ดงานก่อน บุญไปแล้วเนาะ บ่เห็นบ่
อืม
ข่อยคือเห็นเจ้าได้ซองสีขอบชมพู
อืม ได้ 30 คนเลย
ฮะ
ใช่ บ่ได้ไปหรอก มีเงินใช้
เอ้า ช่างว่า
มีชุดใส่
เอ้า ใส่โซ่กางเกงในเหลือไป ในเสื้อในนั่นแหละ
เอาปีกไก่ไปด้วย
ไม่อยากแซ่บ ไม่แซ่บ
เอายังบ่แซ่บ เอาไว้จะมาแจกซองพุ่นน่ะ
ไม่ว่า ไม่ว่า
โดย
ชน ชน
ชน
ดำจ้ะ
คือชนดำ
ชนขาว
ชนขาวอ่ะ ชนดำ
เอาไป
เอื้อกินนะ
มาอันงอน
เอาเงิน
ไอ้งุนไอ้งุน
อังงอนลูก
ไอ้งุนไอ้งุน
มาอังงอนลูก
เอาเงิน
วิววิววิวหนังแม่โมงพวงอยู่น่ะ
ต้องให้มากินอังงอน มาป้อนไม่อ้วนในอังงอนนะ
ชมนะวิว
กับยัง
อังงอนเหรอ
บ่ขนมมันนะ
ขนมละ มีวิเปลี่ยนนะ
อืม มันไข่นก
นกกระทาป่ะ เป็นไงลูกเป็นไง เป็นอะไร
แค่
เออ
แอปปี
ไป ฝากช่องเลยเด้อ
ต้องอีก
เอางาน
จมมาวิ่งเงินมีชุดชัยโย มาอีกแล้ว
แต่ง
มาเงินมานำ
งานข่อยได้
เอาชุดมานำเออตัดชุดเองนะเป็นตรงเบียบเด้อ งานเจ้าหันเป็นโทนเด้อ
สีฟ้าเนาะงามเนาะสีขาวเนาะ ฝากให้บอลี่
ต้องยังไง
ของชาวต้าแหละ
อ่ะ เพิ่มบ่
คนบ่คือหมู่
เนาะ
เขาก็เลยให้บ่คือหมู่ สีฟ้าแต่ว่า ของข่อยเลยสีชมพู
เจ้าก็แพ้
ใช่บุญ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินใส่ช่อง
เอายันแบบว่ามันบ่พอแต่ก็เพิ่มเลยเนาะก็เพิ่มเลย
อัน พิมพ์แบบว่าเขาพิมพ์ผิด
เออ
แต่บัดนี้แหละเราก็เลยไปเฮ็ดแล้วบัดนี้แหละอันสีผู้นั่นเบิด เลยแบบว่าได้สีฟ้า ว่า คนบ่คือหมู่เนาะเฮ็ดก็บ่คือหมู่ว่ะ ไปหยอกแล้วได้ ถึงตาเขาเลยเนาะ เดี๋ยว
แกนจ่ายก็ได้บ่ต้องไปว่าเปลืองชุดก็ได้
สแกนไปเลย
ได้ขายเรื่อยเลยลูกมือนึงเป็นร้อยลบพันลบ
มีบะ QR code เรียบร้อยจ้า จะโอนจ่ายก็ได้
ก็เขาจะไปแล้วว่าหาไปทางป๊อก
มีไฟ
ท่านป๊อก
ไป
เอาดีแบบว่า
แล้วก็รีบว่ามันเตียงไปละ
เอาไปแล้วเอาไปหาประธานเมฆจ้ะ
โอ้ มาประทานเมฆ ขึ้นเนื้อบอดีอ่ะ
อืม
โอ้เนาะของเจ้า
ดูนี่ขึ้นดูนั่นลงมาฮะ
เออ
เปลี่ยนกัน
เออ
ไปชี้พออยากเดือยอยู่แล้ว
อืม
จะไปใส่ก็บ่ได้
พอมีสิลงมาได้ตอนแรงเนาะ
มันได้จังว่านะ เบิ่งคลิปทั้งนั้นก็ว่าเห็นแล้วนะ
อืม
ไปพี่กับพี่ ผู้เก่าอีกนะ
อืม
เฮ้ย
รับกันเลย
ควรก็บ่ได้
อันนี้ของสบุญแม่นบ่ บ่ทองมีบ่ อันนี้ของข่อยบ่
นางลำพร
ฮะ
นางลำพร เธอช่วย ภูละ
เอาละเอาตามบัตรกันบ่ อันนี้ทองมีเนาะก็ลงไปเอาตัวทองเนี่ยเนาะ เออ
ทานทองมีความด้วยครอบครัว
เราก็หูชื่อจริงข่อยว่ะ
ไปเอาบัตรยืนเอาเงินนี่เลยเนาะ
ใช่บ่จ้ะ เอาคือบ่ได้เอาบัตรเงิน
เอามันเถื่อมัน
เออมันแม่นอยู่เนาะ อันนั้นแหละ อันนั้นเอ้ยลืม โอ้เนาะ เพิ่นก็จักติ
ตัวนี้เฮ็ดน้ำดังบ่
แม่นเพราะว่าเพิ่นว่าอันเฮ็ดมาแหละแบบคล้ายๆแบบว่ามันพิษหรือหยังนี่แหละแล้วบัดนี้แหละเราไปเฮ็ดแล้วอันสีชมพูนั่นเบิด
ตอนเช้าคือเก่าแล้วบ่เฮ้ย
11 โมง
บาย
เขาไปนำหลัง 11 โมงก็ได้ ว่าเปิดงานซื่อๆ 11 โมง
มาเปิดงานนะ
เออเปิดงาน 11 โมงยังเพิ่นเฮ็ดหยังอีกกันนี่เพื่อนเจ้าบ่แล้วจักเทื่อแล้วเนาะ
เงินแล้วเลยโอ้
คักแล้วคักแล้ว
อ้าวบ่ทันได้เห็นรถสิบ้านเมื่อก่อนบ่
เห็นอยู่หักมันยังบ่แล้ว
ตอนไหน
เอาขอยยังใส่ยังบ่แล้วใส่แล้วแต่มันคือมันเหลือ เปิดแอร์บุ่นอยู่เมื่อวานนี่กะมักแต่ว่าเปิดแอร์ให้ขี้ฝุ่นอยู่ซื่อดอกว่านี่นะ
มีพุ่น
เปิดทดลองซื่อ็
มาแล้วก จักลงแดงจักอันนี้เป็นเจ้าอันนี้
ข่อยเมื่อ5 โมงไปรับน้องสาธิตฝนตกแห้งแห้ง
เขาเห็นตอนที่ก็คือ
จักลม
ลมมาตลาดแดงแต่ย่านเนาะ
โอ้ยบ่จัก
มองมาได้บัวนางนะ
บ่จักลมบ่จักฝนว่านี่น่ะพัดมาบ้านเฮาหลบบ่มีพ่อเม็ดจะว่าพากันขึ้นจากหัวอันใส่เสื้ออันนั่นนะ
ไอ้ฝนดิ
เออใส่หัว
เนี่ยช่องหาเนี่ย
บิวเอ้ย มานี่ดู
นี่ไม่อ้วนจะเอาเงินให้นี่
มานี่ดูแม่สิเอาจะมองให้นี่
อ้วนจะเอาเงินให้ซองให้มาไว้ ไว้ลูก
หอม
เย็นสบาย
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 นี่ใครเห็น
มานี่แม่สิถามนี่ เออ
เอ๊ะ
เจ้าไปไทยมาได้อย่างแน่
ฉันยัง
กิบฮักแม่
ทางเงินคือถิ่มแล้ว
ของเรื่องจะถึง
เดี๋ยวไป ทางนี้ไม่ถามเจ้าได้อย่างแน่มากิน ได้เท่านะ ใช่ให้แม่อ้วนเลยค่ะเจ้าชื่อยังมาผากแม่อ้วนงวดนี้นะ งวดที่แล้วเจ้ายังได้พวงกุญแจมาให้แม่อ้วนงวดนี้เจ้าได้หยัง
อมน
องุ่น
องุ่น
องุ่นเหรอองุ่น
องุ่นเนี่ยบ่แม่นแม่เห็นอยู่ในตู้เย็นอยู่บ่
อืม คนว่าไว้แจ้ง
แล้วลูกจะจกจกใส่คอไอ้
ไปเอากระตุ้นมาเบิ่งดูหากระตุ้นน้ำถุงแดงแม่เด้อกระตุ้นมาเบิ่ง
เอามาเพียง
บ่แม่นบ่แม่น น้ำทงลูก
เอาบ่จักว่า
โอ้ยอยู่อะไรอยู่ แม่นเบิดเนาะ เปลืองเปลือง
แม่นแหละ
กี่สามมื้อตัวเฮ็ดหยังกะเบิ่งจักเบิ่งจักบ่อืม
เดี๋ยวได้คลิปเดียวแค่นั้นคลิปเดียวแค่
เริ่มแล้วเริ่มเป็นคือหมู่แล้วข่อยตีข่อยเว้าเห็นบ่คลิป
คลิปเดียวจบ
เฮ้ย
บ๊ายบาย
มันทองแดงลูก
ว่ากูเห็นตีนี่ว่ามันนอน แม่กับแม่ใบพ่อกับพ่อเตียง
เปิดบ่
อืม
เปิดประตู มันทองแดงเนี่ยลูกหลานทองแดงถุงเสือจังได้
บ่มี
มีหิวมากถุงใจชุมเสือ ถุงแดงแม่หิวไปว่านถุงนุ่มจังหันนะมาแม่
อืมหิวมาเบิดถุงหั่นมีหยังอยู่ในหั่นน่ะ
เออแม่ป้อนไหมฮะ บ่อัดมาไว้
เออเตี๋ยเอ้ยหัดผมไปสิยัง
บีนี่
เตี้ยคืออันผู้ใหญ่นี่
ลูกออกลูกข่าวได้ประตูเพิ่นยันเอออกเพิ่นว่า
อืม
ยันเอออกเข้ามาแล้วก็เอาโลด
แม่รีบบ่ฮัดเอ้ยปูนางเนี่ยเราเอาลง
มื้อนี้ ใช่
ตลาดแดงคือของตลาดแดงบ่เพิ่นลงคือเพิ่นเนี่ยเนี่ยบ่น่าส่งนะ
อืม
เอาตรงมาหันนะ ไปอ่ะ
มา อัน ไปจ่ายค่าเทอมเพิ่นพอดี
อืม อันนี้ผู้นี้เป็นไผน้องสาวแล้วบ่
ภาษาไทย
จ้าน้อย
จักแล้วกันบ่ฮู้
หน้าคือกันบ่ว่ามาแต่เฮ็ดแต่ว่าเรียนไปนำกัน
เอื้อยน้องบ่
เอาไปแต่งหน้าแต่งงาน
ทั้งเบิดทั้งเรียนพิเศษทั้งนั่น ค่านั่นดี450,000
อืม
เรียนพิเศษแล้วก็ค่าพักเที่ยง
เอื้อยแล้วบ่นี่ก็แต่งตัวคือกันบ่
เสียงหยังวะ
จักเพิ่นโทร
โทรศัพท์ไผ ดีบ่
นี่
ว้าว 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 อุ้ยอิหยังนี่
ตุน
ยืนที่ช่วยแม่
นั่งลง เอาเสือลง
ที่ช่วยแม่นะแพง
ใช่
อืม
นี่เค ส่งกับหน้ากับหลังก็นุ่งให้
นุ่งเองแน่นะถ้าพุกกะภาพ
ยังไง
แก้ไปเยี่ยวแล้วก็นุ่งเอง
ชาวเบิ้ง
ถ้าเบิ่งหันไปหันหน้าไปหันหน้างามๆนี่ไป
ไม่ใช่ห้องแก้เอาอีไปแล้ว
โอ้
ชาวเบิ้ง
เดี๋ยวเราเข้า
ชื่อได้กินเนี่ยนะ
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
เดี๋ยว
ชาวเบิ้ง
เบิ่งว่าเออ ตัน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 
ที่เรากินเอากันแล้ว
ตันนั่น ว้าวตัวอะไรอ่ะผีข้างเขา
สีหน้าขาว
ผีข้างเขาผีเจียนะลูก
ไม่ว่านี่
งามเด้มีตัวยังแน่จะอะไร
ปลาง้อย
อุ้ย มีงอยเต่าห้องคุณน่ะแม่นบ่นี่คือจระเข้แท้
เขบ่
เข้เด้ตัวนี้แม่นเต่าเด้ตัวนี้
เขอยู่
ฮะ
เขอยู่
เออเต่างอย
เต่า อะไรหลังมันคือเต่าอะไร
จระเข้
จระเข้
ไปสองตัว
ตัวนี้มันบ่แม่นพวง
หางคือปลาแท้ดิ
หางคือปลาแท้น้องเดียวอันนี้บ่จะไปปะคือหัวงู
คือหัวแมงหน้า
เออคือหัวยังมา ปัดหลังปัดคือหลังเต่า
เดี๋ยวว่าเต่าเต่าง้อย
ไม่ว่าไม่ว่านี่
อุ้ยตัวนี้ตัวยังค่ะนี่
ตกกระตุ้น
โอ้ ตัวยังขาโป่งโป่งตัวนี้
มันคือกันเลยเนาะ
นี่ อุ้ยบ่คือ
คืออะไร
บ่คือตัวนี้ ตัวนี้มี
คนดำเสือขาวดิ
นี่ ตัวนี้อัน
มัน
ส่งแล้วดิแม่น
ที่ว่า
เออขามันโผล่
นี่หัวแล้วเนาะ
จบ
ผมแล้วเหรอ
บ่เบิ่งหัวใหญ่เอ๊ะตัวนี้
เอ๊ะ
ตัวนี้แล้วหัวใหญ่ ตัวนี้หัวน้อยๆตัวนั้นกับอันนี้บ่ เต่าอุ้ยอันนี้ไดโนเสาร์
กินเกียน
กินเกียน โอ้ยไป
นี่เหลือสองเดือนอันเดียนที่เป็นแรกบ่ได้
มันคืออะไรกินเกียนเนี่ย
คืออะไรเขียน
มันก็โหคือลายกินเกียนโอ้ย
ลูกสาวลูกสาว
คือมันคือลายกินเกียนแท้วะเนาะแบบ ชาติเราเป็น
มันคือผมมีกระแจ
มันเบิ่งเหรอลูกมันบ่มีมันบ่แม่นพวงกุญแจ มันเป็นแนวตั้งโชว์ไว้ แนวนอนโชว์
ลืมเอาว่า
แนวนอนโชว์ได้ลูก
ว่า
แนวนอนโชว์ เบิดได้แล้วลูก
มันไม่ใช่
จับแล้วทำไมใบได้ตัวนึง อันนั้นกระโตคือกันน้ำมือเจ้าเด้
นี่
แม่น โอ้ แบบนี้ว่าจระเข้ จระเข้สาวเงินยังบ่เศร้าว่าเป็นไข้นะ
ยังอยู่
แก้
เราไปหาหมออยู่บ่นะ
ไม่อ้วนเขา
ไปแต่นั่นแล้ว
ฮะ
ไปแต่นั่นแล้ว
ไม่อ้วนไม่อ้วนเขา
เอาน้ำไผ
มันบ่แม่นว่ามันเป็นไข่ชื่อคอมันไข่
นั่นแหละจะว่าไปหาหมออยู่บ่บ่ไข้นะเออมัน
มันไข่น้ำพ่อแหละมันไข่
มันนี่เพชรคอนั่นน่ะมันถือที่ไข่
ไข่ เออ เฮายันเป็นคือเขาเราไอบ่
เพิ่นให้ลงไปห้องหมอแขวงไปเกาะ
เออ
ให้มันแตก
เออ
ขนาดถามมันแตกเองมันสินานเศร้าพุ่น
อืม
เกาะบ่ตายว่ะหัวเกาะชิดอ่อนเนาะ
โอ้ยแรง
บ่มันบ่นั่นดอกหักแต่ว่า
นะไม่ถือว่า
มันบ่ได้เป็นหมากไม้หมากตอกบ่
แค่เอา
จักเดี๋ยวบ่ฮู้เลยเนาะ
เพิ่นบ่ได้เยื่อมองก่อนบ่ซะ คือบ่ให้หมอฮักไม้เบิ่งก่อนเนาะ
มันบ่ได้นั่นนะกูบอกอยู่ว่ามึงกันหาเพิ่นเป่ามึงในเด้อยันว่าเป็นไม้ตุ้มดอกตุ้มเดียวเนาะ
ต้อง แม่นเพราะว่าย่านเป็นหมากไม้ตุ่มเดียวเลยไป
มันอยู่แต่ตอนดิ
อันจุ้ยมันตายได้
เออ
คือบ่ไปเป่าก่อนว่ามันออกหยัง
ชม
ไปเป่าเบิ่งแล้วว่า
บอกว่า
ถ้าว่ามันออกหมากไม้เฮาก็ปัวทั้ง นี้
ไป
ถ้าว่า
เป่ามันแต่มีเก้าเด้อแล้วจักว่า
อืม
เพิ่นว่าน้ำมันมนต์พ่อผู้จันไปอมมันบ่แม่นปากเปื่อยเนาะ
โอ้มัน ปากเปื่อยน่ะ
อืม
ถ้าว่าเป็นแบบที่นั่นไปเป่าเบิ่งก่อนจังไปหาหมอ เพราะว่ามันเป็นตุ่มในคอแดงย่านออกหมากไม้ตุ่มเดียวคือเพิ่นเว้าอย่างเงี้ย
ไปบอกไอ้อ้วนว่าอะไรเสียใหม่เสียคนนี้
เออถามด้านหน้าก็จะไปเยี่ยมมึง
หมากไม้ตุ่มเดียวนี่มันถ้าไปจุ้ยมันตายได้
อืม
ไม่ว่ามาเบิ้ง
โดย เบิ่งหยังลูกไป
ลูกชมพู่นี่นี่
โต๊ะมันคืองวมันคือนั่งงงไงมันรุดบ่
ชมพู่นี่
เบิ่งลูกข่อยสิเอาหยังให้เบิ่ง
อ่ะจมมาแล้วลูกล่ะ
สิเอาหยังให้ข่อยเบิ่งนี่
เชื่อเราเห็นว่าเสียคนนี้ตรงนี้ โฉมมันไปซักไงเด้
มีตู้ช่างไห้เด้ นุ่งมาแต่น้ำรถเนาะแม่เอาโฉกตัวเดียวไปเลยซื้อมาก็เดียวใช้เปียกรถ
ว่า
ไทยเลยเลย
เอาคืออันคือเหี่ยว บ่ได้
เนี่ยมันล่น
ว่านี่มันรุดเด่นเนาะ
เพื่อนนั่นเลย
เราต้องหัน ใช่
หยุด
อ้าว ว้าย
ว่าต้องกินน้องไหนบ้าง
โอ้
มาหน่อยนี่
ย
มันน้อยพอดี
มันน้อยเพิ่นว่า
ฉันเพิ่นยังอ้างหมู่โอ้ย
โอ้ยปลาดุงดูงามบ่ถามปลาดุง
กระเดือย
ถามปลาลุงโรงงานบ่
กระเดือยยืนยักเลย
เออ
เอาเงยน้ำมันออกเลยลูกเงยน้ำมันออกเลย
ว้าย ทางนี้ทางหน้า
พอดีแล้วดูสิว่าน้อย
ทางนี้ทางหน้าลูก อันนี้มันน้อยเพิ่นว่าเว้ากันเป็นไง
จะเอาล่ามเจี้ยงตีนก็ไปบ่เป็นน่ะ
กระโปรงงามแท้นี่ให้แม่อ้วนใส่เด้อตัวนี้เด้อ
จะไปนะแมน
ลูก
เชื่อจะไปนะแมน
สไปเดอร์แมน
ไปหลอก
อันนี้ให้แม่อ้วนใส่เด้อกระโปรง
เชื่อจะไปนะแมน
บริซื้อตัวว่าตัวของผู้ชายบ่เอาดอก
ของผู้ชาย
ก็เลยตัวมาผู้นี้แทนเด้ว่า
มาพอนี้ ให้แม่อ้วนใช้เด้อตัวนี้เด้อพักเด้อ
เชื่อได้ก็ได้เชื่อกับส่งเชื่อก็
ใช้มันน้อย
300-400 เนาะ
ไม่ใช่ใช่เบอร์
ให้แม่อ้วนใช้เป็นไง
ชื่อตลาดนัดแต่ว่าตัวใด
ก็ให้ได้เลยนะ
แสนตัวใดอะไรจังซี่
นี่ในห้างวะ
อืม
ในห้างแพง
เอาเพิ่นชวน
ชื่อของห้างบ่จ้ะของห้างเลยลูกเอ้ย
ของเบลดิ
อันชื่อบอกอันชื่อเสืออีหลีแหละ
บอกว่าของห้างของวิว
มันบ่ซับในเนาะอย่าดึงนี่ได้โต๊ะลูกหล่ะโต๊ะมันคือเป็นอันนี้
เอาอย่าดึงลูก โต๊ะ
อยากไปอยากขึ้นก็จะขึ้นแต่แท้ว่าอยากไปแต่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเสื้อข้างในถ้านุ่งกระโปรงนี่นะเอาเสื้อข้างใน
มันของแพงอยู่แล้วอยู่ห่างนะ
ของห้างนี่ลูกไอ้เบิ่ง
ของนี้
โอ้ยดอกว่าของวิวกะอันนี้มันของห้าง
ของเบลอยู่
เออ
ของห้าง
ของเบล
โอ้ก็ของวิวนั่นแหละแต่
อย่าเพิ่งออกเชือกอันอย่าดึงออกเลยสิแล้ว
ของวิวนั่นแหละแต่ว่าซื้อมาจากห้าง
อ๋อแม่ที่ว่าเต็มเพ
เออซื้อมาจากกรุงเทพจ้ะโอ้ย บริยอมไหนเนาะ โอ้เบิ่งเบิ่งก้นกระดกคักกันยังเว้ย
อันเต้นในเบื้องวันนี้ย่อเต้นอ่ะเอาเต้น
อ่ะ เด้งๆอ่ะ
เจ้าเข้า
เด้ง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเตี่ยเอ้ยโอ้คือได้เตี่ยตัวใส่กระโปรงมาสินะก้นกระดกขึ้นทั้งหน้าย้อนย้อนลง
นี่
มันใส่งามไหมเนาะ
อันได้ลูกหล่ะอันได้กระโปรง
มาหมุนดูมาหมุนอยู่นี่มาหมุนอยู่นี่ หมุนให้ป้าลุงเบิ่งแน่
งามแล้วคนไทยเบอร์เปิงชึง
นี่มานี่
พี่มาเด้งไงพี่เอา หันหลังมาก่อนเด้งเอวเด้ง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 
อย่าไปใกล้อ้วน อย่าไปพี่อย่าไปพี่
เด้ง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 
เออตึ๊ด
เด้ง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 อ่อนแม่อ่อนแม่นะเด้งเออ
ตึ๊ดตึ๊ด เอ้ย เอ้ย เอ้ยหันหน้าหันหน้าไปหันหน้าไป
เขาว่าให้เด้งก็เด้งดูเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอานอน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 เด้ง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 
หมุนหมุนหมุนมานี่ หมุนโอ้
มีว่า
โอ้ใช่ตีกระโปรงมานั่ง
เอ้ย เป้ เอ้ยโอ้
จับกระโปรงจับส่งกระโปรง
กระโปรงซื้อมาแต่ไสลูก
ทัว
วินหัว
ฮะวินวะ
โอ้ตัว
เอ้ย วิว
วินแห้งดีเนาะนี่เป็นลมมานี่
วิว
ว่าไงอ้วนเนาะ
ของห้างบ่ กระโปรงนี่ได้ เอาก็ซื้อมาจากห้างเหมือนบ่
วินหัวกันจะเฮ็ดด้วยห้างออกมา
บ่ลูก ตัวซื้อมาแต่ไส
ยุ่งน่ะน่ะยุ่งน่ะ
นี่ผี
ใช้ของฝากไม่อ้วนนะ ของฝากไม่อ้วนเด้
มันซี่ใส่กระดุมใช่ไหม
นี่
จระเข้นี่ โอ้ตัวนั้นก็ใครอยู่ดอก
ไปที่
พระอาทิตย์บ่จระเข้นี่ ใช่ของไม่อ้วน
บ่มี
ว้าย
อ๋อคือบ่มีตัวนี้
เอาออกเลยลูก
นี่เด้นี่น่ะใช่ จะอยู่ใช่ล่ะ หนักมือตัวหนักโอ้ย นี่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  เฮ้ย เห็ดอยากให้หมู
ที่ตัวนี้
ใช่จะหายไหมอ้วนไม่ได้หายบ่
อ้วนใหญ่แล้วจ้ะนะ
เว้าแบบบ่คิดเลย ปะเลย
นี่ตัวคือบ่ลองสั่งมาโกโก้กับกาแฟมากับลูกเจน่ามาเบิ่งแน่ คือได้ทองได้เงินได้รถไอโฟน ไอโฟนแท้บ่ แท้นะ เห็นว่าสาวนี่เป็นยังได้ ได้แท้ทองแท่งเป็นบาท ชาวลาวเพิ่นนะ แล้วก็เงินอีก แล้วก็มี
ใบแกะ
เป็นคนแกะเลย ถ้าเขาเฮ็ดตาลิกาอันนี้ ตาลิกาเขาเฮ็ดแบบใด เฮ้ย กัดไว้ เอ้ย
เอา โมโหคือกัน
เย้
เอา เมื่อกี้นี่ อ๋อ มันมาสะลอนรับประทานป้อง เตียง อ่ะ ดีนะ รับประทานป้องไป
เอาเครื่องป้าผิงเนี่ย เอ้ย ป้าเอาเครื่องป้าผิงอยู่นี่แม่นบ่
หึ
เครื่อง
เครื่องใช้คือบริมี
ป้าผิงซื้อ
คือละ
ซื้ออยู่ห้าง สิมอบให้ประธานป้องอยู่นี้
อ๋อ
ขอไปก่อนบ่
ใช้ป้าผิงคือว่าไปแล้ว
ไปแล้วสิกลับมาบ่ายโมงนี่เด้
โอ้ย
ไปให้ป้าผิงมาเอาเครื่องไปมอบเอาอยู่ปั๊ม ปตท. ไปจ้ะ นี่ก็ตามเคยอะ
ซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้ว สั่งไว้แล้ว
เออ สั่งไว้ละ เราฮู้อยู่บ่ว่ามอบเป็นหยัง เอ้า ใช่ ตกลงบ่ให้ซับ ตายบาดนี้ เป็นจังซี่ลูกสาวข้อย เสียดายเชย
ปันกันเลย
มันนุ่งกระโปรงตัวใดก็ท่าอีกดิ
คือแล้ว กระโปรงไปซี่เอ็งเก๊กเอ็งเอ็นเอ็นคือหยัง
นี่ นี่ นี่
ให้ไผ ให้ไผ
ให้อ้วน
ให้อ้วน <laughs> ให้อ้วนบ่ ให้ไอ้ทิดจอยอะค่ะ ไอ้ทิดจอยบ่ได้บ่ ไอ้ทิดจอยนะ
เอาบ่
เอา
มีอ้วน เอาตัวนี้
มันบ่มีพวงกุญแจ
ของตัวนี้
ฮะ
มีอ้วนตัวนี้
เพิ่นให้เฮาน่ะจระเข้ จระเข้บ่มีพวงกุญแจได้บ่ชองแน่นั่นของกันเพิ่นว่า อ่ะ เฮาก็เอาคนละอันแหละ จระเข้บ่ชองโตเลย เจ้าอะไรสิได้จระเข้ซะ บ่เท่านี้บ่
มันก็นี่แหละ
อ๋อ
น้อยดอกนี่
แช่โนเสาร์เจ้าใช่
เพราะว่าเพิ่นเอามานั่นเด้ เพิ่นมาเอาเติม เติมหยังเอาเครื่องเขาเด้
เออ
เอามืออ้วน
ฮะ
เอาของมืออ้วน
จระเข้ เจระ เอ้ย เอานกนี่ดีกว่าซะ มือหอยไว้ เนี่ยมันจะคือเนี่ย จิ๊ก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 
เปิดจานมันก่อน
เออ ต้องเปิดบ่ซะ นึกว่าหิ้วขึ้นแล้วมันสิดังแล้วนะ
ที่ว่านี่บ่เปลี่ยน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาหยอดตู้อันนี้ตู้ หยอดแล้วก็หมุน อันนี้บ่ให้แม่อ้วนนะ ตุ้มหูได้เนาะ ไปอยู่ มิว ตุ้มหูเลย
ไปได้กล้าใส่ดิ
ตุ้มหูเลย
ในดูเต้าแม่บอกกินกล้องมาน่ะ มันมินอยู่ นี่
ยังนะ
ลงมาก่อน
เฮ้ยใจอยากดูดเด้ ใจอยากดูดกับเมนกระดูดเนาะลูกเนาะ
ลงมาลงมา
จุกเจ้าของเนาะ
ในบ้านมันได้เช้า
หายังหายัง หาสนบ่
ขึ้นมาเทิงลูกล่ะ
ใส่กระโปรงงามแท้
แม่แล้วมันเก่าเลยค่ะ
มันเก่าได้นี่ ส่งก็ใส่
ก่อนนะ
เออส่งก็มี ส่งไผซื้อให้
พิมพ์เลย
บ่ไผนะ
ป้าพิมพ์
บอกว่าแจ้ง
ไผ
ป้าพิมพ์
โอ้ป้าพิมพ์นี่เนาะอิหยังนี่ ไปไทยมาเจ้าไปกินหมกโม่บ่จ้านี่ บ่ กินข้าวบ่ได้กินหมกโม่บ่ ยันว่ากินหมกโม่บ่ได้พานี่คือเอ็งลิงอยู่ละ แม่นบ่ เจ้าว่าหน่วยหมกโม่จักอยู่นี่นะ
กินข้าวยังกินข้าวยัง
กินข้าวกับหยัง ไปไทยกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับไก่
คือบอกเอามาตอนไม่อ้วนแน่
กับยังอีก
กับหยังแน่
กับชิ้น
กับชิ้น
ชิ้น
ชิ้นหมู เอามาฝากไม่อ้วนอยู่บ่
กับยังอีก
ชื่อหยังมาฝาก ชื่อหยังมาฝากไม่อ้วน ขนมใช้ขนมยังบ่เห็นขนมอยู่นี่นะ โอ้ยบ่ซื้อขนมไทยเป๊ปซี่ไทยมาให้แม่พี่ช่าง โอ้
ขนมทงเดียวอ่ะไม่ได้ไม่ได้อยู่
นี่ลูกสาวข่อยซื้อมาแต่ไทยพูข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบ
อร่อยไหมเนี่ย
เอานมมาใส่ไว้มัน ให้สิอมมัน
แม่ไหมข้าวเกรียบ
อ้วนวะ <laughs> อุ้ยอร่อย มีอันเดียวบ่ลูก ซื้อมาถุงเดียวนี่
อยู่หันไม่ถุงเดียวเห็นอยู่
ผักไผแน่นี่นะ
หนังไผบอก
ผักอีดีพ่อ ไผ เจ้าก็กินบ่ ผักแล้วก็กินน้ำกัน โอ้คนละสิ้นเนาะ
กินไม่ได้ข้าวเลยนะผักข้าวอยู่นะ
โอ้ยพี่น้องเลย
อยาก
อันนี้ น้องไปผักนะ
ผักไว้ไง ตัวค่ะ เราใส่ไปลงนมนะไปไป
เด้ ยังอีกสองสิ้น ใช้ไม่อ้วนเลยค่ะ
กินนมล่ะอู้เท่าไร
เออเถ่าปานนี่เลยไปสิกินนมเอ้าตัวใดเด้
ของแม่อ้วน
ฮะ
มีของอ้วน
ได้เอาไปมาผัดของมีอ้วนกับบ่มีบาดนี่ บ่ให้กินอะไรบ่ บ่มีของแม่อ้วนเพิ่นว่า บ่มีบ่
ฟังแม่ลูกงูเกี่ยวนะ
โอ้ฮะ
ไม่เชียงอัน
โอ้
คนมือสองอัน
มีเมื่อไรซะว่าสิมากินของต้อนน้ำลูกสาว ลูกสาวก็บ่ให้กินซับว่าเอามาฝากแล้วผัด มันบ่มีสองอันว่ะ ไปแล้วเด้อป้าลุงเอ้ย เมือก่อน น้องวิวบ่ให้กินนี่
แม่อ้วนมือป้าแล้วบัดนี้
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สาวทองคือเก่า เอาให้ละบ่ ขอบใจเด้อสะ โอ้ย อยู่ต่อได้สะ <laughs> นานนะ เขาอยู่ต่อแล้วยิ้มได้ ไปเด้อป้าลุง สบายดีเด้อ สบายดีก่อนลูก บ๊ายบาย มาเบิ่งวิวนี่เด้อเนาะ วิวนี่อ้วนสองเด้อ วิวนะ ดอกหมูหมูเนาะ หมูน้อยหมูน้อยดอกลูก แม่นบ่ ใช่หมูใหญ่ คนใดหมูใหญ่ ใช่หมูใหญ่ เออ หมูน้อยค่ะ หมูน้อย เออ น้อยบ่อันนี้
หมูกลาง
หมูกลาง ใช่หมูกลาง เออ
หมูใหญ่สุดเลยค่ะ ใหญ่สุดเลย คนไหน
เอ๊ะ ไปไป กับบ่ลืมแม่อ้วนเนาะ ใหญ่สุด